สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์อะไรครับคุณคิว
โยนมาให้กูซะงั้น
เหมือน
ไม่ปกติไงไม่
พอกูอยู่
โยนมาให้กูซะงั้น
คือมันความเคยชินด้วยครับความเคยชิน
กูอยู่กับมึงมึงก็โยนให้กู
ไม่มันคือความเคยชินกูก็พูดไงอ่ะวันนี้
โอเค
เราอยู่
เป็นคอนเทนต์ unbox นะครับผม
ครับผม unbox บอร์ดเกมวันนี้ก็จะมาแปลกตาหน่อยนึงนานๆ
ใช่ ไม่แปลกหรอกครับนานๆเรามาทีใช่
จะได้ทำที
ซึ่งวันนี้พี่สรันได้บอร์ดเกมใหม่มานะครับชื่อว่า Black Story ครับ
ชื่อเกมว่า
เรื่องสยองสองบรรทัด
ไม่รู้
ครับผม ก็ บอร์ดเกมเนี้เป็นบอร์ดเกมแนวสืบสวนสอบสวนนะครับ เป็นคดีฆาตกรรม
โอเค
นะครับผม
สำหรับคนอันนี้คนที่กลัวหนังผีนะครับซื้อมาเล่นเลย
โชว์กันเลย ไม่มันไม่ใช่ผีไง
อ๋อ อ๋อมันเป็นแบบแนว
มันจะเป็นแบบว่า
สืบสวนสอบสวน
ใช่เป็นคดีแบบเขาเรียกนะ
อืม
mystery อ่ะ
อืม
คดีแบบ
ปริศนา
ปริศนาของครับกูไม่รู้ว่าภาษาไทยพูดอะไร <laughs> นี่โชว์ซะแล้วโชว์ซะแล้วโชว์
นี่ ไอ้ห่าส่วนใหญ่พูดภาษาอะไรอ่ะ
เออ
ภาษาฮินดู
ไม่น่าใช่
โอเคครับ
ไปไปไป
ฮินดูพูดกันยังไงวะ
ฮินดูประตูไม่รู้
อ่า หลักๆเกมนี้มันเล่นประมาณไหนครับ
ก็คือจะเล่นแบบว่าเราต้อง unbox ก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้างที่
โอเคเรามาดูของด้านในกันเลย
โอเคจะได้
ครับซึ่งพี่สรันเปิดไปแล้ว
จะได้อธิบายไปได้ถูก
ก็ด้านในครับจะมี
อ๋อ
การ์ด
ใช่ใช่
การ์ดที่ใหญ่ชิบหาย
ใช่การ์ดใหญ่มากอย่าดูข้างหลังนะเพราะว่าข้างหลังมันจะเป็นเฉลย
อืม
ข้างในครับก็จะเป็นเซตการ์ดนะครับ เกี่ยวกับ
เห็นไหม
เป็นเซตการ์ดทั้งหมด50ใบนะครับ
อ่า
ซึ่งข้างในการ์ดเนี่ยก็จะมีชื่อของเรื่องนะครับ แล้วก็มี
หมุนซ้ายหมุนขวา
story
อ่า
story ของมันนิดหน่อยแล้วก็มีภาพประกอบ ซึ่งภาพประกอบนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน เขาเรียกไงนะ
เบาะแส
ขอบคุณครับเบาะแสนะครับ
อ้าวภาษาอังกฤษอะไรอ่ะบอแสอ่ะอื
evidence
ม
เก่ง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 ไปเรื่อยไอ้เหี้ยอันเนี้ยก็จะเป็นเหมือน เขาคำโฆษณาเขาบอกว่า พวกคดีหรือว่าเรื่องเล่าในเนี้ย มาจากเรื่องจริงด้วย
อืม
นะครับเป็นเรื่องจริงของทาง
เฮ้ย
ยุโรปนะครับ ทางฝั่งตะวันตกเขา
มันมีกี่เรื่องเนี่ย50 เลยเหรอ
มีทั้งหมด 50เรื่องครับ
โอเค
ก็ <coughs> วิธีเล่นก็คือ
อืม
เราจะ ตอนแรกเราต้อง roll หาก็คือทอยเต๋าหาคนที่จะเริ่มเกมก่อน
โอเค
ซึ่งคนเริ่มเกมเนี่ยก็จะอ่าน เขาเรียกกันนะ เบาะแสที่ให้มาประมาณไม่เกิน3บรรทัด
อืม
อ่านเรื่องอ่านเบาะแส
ใช่อ่านชื่อเรื่องอ่านเบาะแส แล้วก็ต้องถามคนอื่นที่ไม่ได้เป็นผู้ดำเนินเกมตอนนั้นว่า มันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อคนที่ทอยเต๋า
แปลว่าจะต้องมีผู้ดำเนินเกมหนึ่งคนที่เขารู้เฉลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเพราะว่าเฉลยจะอยู่ด้านหลัง ซึ่งเรายังเราเปิดไม่ได้เดี๋ยวมันจะ
โอเคโอเค
แล้วผู้ดำเนินเกมเนี่ยก็จะให้ คนที่เล่นณตอนนั้นอ่ะถาม เหมือนถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องเนี้ยมา ซึ่งคำถามนั้นต้องเป็นคำถามที่ตอบได้ด้วยคำว่าใช่หรือไม่เท่านั้น อย่างเช่น สมมติเรื่องนี้บอกว่า
เป็นแมวใช่หรือไม่ ประมาณนั้น
ใช่ไม่
แค่นั้นแค่นั้น
ใช่ ซึ่งถ้าคนที่ตอบคำถามได้ตรงประเด็นที่สุด ก็จะได้รับโทเค็นไปหนึ่งอัน ซึ่งโทเค็นผมลืมมาผมขอโทษ
เป็นลูกเต๋าก็ได้
เป็นลูกเต๋าก็ได้ก็คือนับแต้มไว้ ซึ่งจะผลัดกันถามอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ใครที่ได้โทเค็นครบ5ก่อน เรื่องนี้ก็จะจบลงแล้วก็จะ ให้คนดำเนินเกมเนี่ยอ่านเฉลย
อืม
โอเค
ก็คือเฉลยของเรื่องนั้นๆนะครับ แล้วก็ จะเริ่มเปลี่ยนคนดำเนินเกมไปเป็นคนอื่น
อืม
จบราวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไป
แบบ ใช่เปลี่ยนก็คือแล้วก็ถ้าใคร <coughs> ถ้าจบ3เรื่องใครที่ได้คะแนนหรือโทเค็นเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป นะครับผม
เออมันจะได้คะแนนจากอะไรอ่ะ
ก็ทั้งหมดนี้ก็จะ
ก็เนี่ยก็ตอบคำถาม
แค่
เป็นเรื่องที่เราสามารถเล่นได้
ใช่ 50เรื่อง
แต่ว่าถ้าหมดนี่ปุ๊บก็จะ
หมดแล้วใช่
หมดแล้วโอเค
แสดงว่าคนที่เล่นบ่อยก็จะรู้หมด
ครับ
อืม
อันนี้ก็ถือเป็นหนึ่ง
ก็เลยเหมาะกับการเป็นผู้ดำเนินงานมั้งดำเนินเกม
ครับ ก็จะเลยบอกว่าข้อดีข้อเสียก็คือ ข้อดีอ่ะคือมันสนุกมากเลยก็คือสำหรับคนที่ชอบแนวแบบว่าสืบสวนสอบสวนชอบตั้งปัญหา
การวิเคราะห์
ชอบตั้งคำถามการวิเคราะห์เนี่ยจะเหมาะมาก ข้อเสียก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ มันเล่นได้แค่รอบเดียวก็คือ ถ้าคนที่เคยไปเล่นไปแล้วก็จะรู้เฉลยไปแล้ว มันก็จะไม่สนุก
หรือคนที่แบบเคยเล่นเนื้อเรื่องนั้นแล้วก็จะอันนี้ไปเลย
ก็จะไม่สนุกไปเลย
หรือคนเคย
ก็คือถ้าเกิดเราจะเล่นอ่ะ
อ่านข่าวอะไรเงี้ย
ในเฉพาะกลุ่มเรานะก็คือต้องแยกเรื่องที่เรานี้ไปก่อน
ใช่ ใช่เล่นเรื่องที่เราเล่นออกไป
แต่ว่าถ้าไปกลุ่มอื่นก็เราเป็นผู้ดำเนินเกมไปเลย
ก็ ใช่ก็คือไม่ต้องทำการสับผู้ดำเนินเกมก็ได้
โอเค
ครับ
ว่าให้เขาเล่นกันแล้วเราก็นั่งดู
ใช่
เออ
ใช่ซึ่งเกมเนี้ยมันออกมาแล้วทั้งหมด3บล็อกก็คือ
กัน อืม
มีทั้งหมด150เรื่อง
อืม
ถ้านับรวมๆเนาะซึ่งผมได้กล่องแรกมาชื่อว่าปฐมบทนะครับ
โอเค
มันจะมี2กล่องผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวให้พี่คิวไปหา
ถ้ากล่องสองอาจจะมัธยม กล่องที่สามอาจจะมหาลัย
ได้มหาลัยบทอันนี้เหรออันนี้มุกอะไรเนี่ย
อืม อ้าวไม่รู้
<laughs> โอ้ปล่อยมันเซอร์ขนาดนั้นเลยเหรอคิว
สุดท้ายน่าจะปัจฉิม
เดี๋ยวเล่นใหม่อะไรนะประถมแล้วนะ
ประถมแล้วมัธยม
แม่
ช็อตแรงเกิน
แล้วมาทำแล้วอะไรต่อ
มหาลัย
เล่นเหมือนไม่มีงานไอ้เหี้ย
ครับอ่ะ
ก็เหมือนจะไม่มีงานนะมานั่งจุ่มกันอยู่เนี่ย
ว่างก็
โอเคโอเค
เออ
ก็ถือว่าเป็นคร่าวๆที่เราอธิบายกติกาเบื้องต้นสำหรับคนที่สนใจเนาะอยากจะไปตาม
ใช่ ครับ
อืม
ไอตัว Backside Story อะไรเนี่ย
เราจะปักตะกร้าไว้ใต้คลิป
ครับ ไม่มี
ไม่มีฮะ
เออไอ้เหี้ย
โอเคซึ่ง
ช่องทางรายได้ยิ่งน้อยแล้ว
อันนี้แนะนำหน่อยนะเพราะว่าผมไปดูรีวิวมาหลายๆที่แล้วเขาบอกว่าถ้าจะซื้อเล่นอ่ะแนะนำให้ซื้อกล่องปฐมบทก่อน
โอเค
อืม
เพราะว่ากล่องอื่นเนี่ยเนื้อเรื่องมันบางทีมันอาจจะไม่พีคหรือว่าเราอาจจะไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
มันอาจจะแบบว่า
ก็คือ
ก็คือเห
แม่งเหลือเชื่อเกินไป
มือนปูพื้นฐานไว้ก่อนแล้วนั้นค่อยไป
ใช่
advance
ใช่
อ๋อนี่คือเหลือเชื่อเลย
ก็แนะนำให้ ใช่บาง
คือเน้นให้ถามกันมามันๆเลย
ใช่บางอันมันดูแบบว่าเนี่ยอย่าง Evidence เนี่ยมันก็ ไม่ได้เคลียร์เท่าอันนี้
อืมอืม
ก็คือมันจะตั้งคำถามได้ยาก
โอเค อันนี้เห็นรูปก็อาจจะตั้งคำถามได้
นะครับผม ใช่
ก็อย่างอันนี้ก็ไร้ศีรษะนะครับผม
ใช่และอย่างหนึ่งก็คือ แค่เนื้อเรื่องไม่พอนะเราต้องดูรูปด้วยเพราะว่าในรูปเนี่ยก็มีอะไรนะ
อืม
evidence เบาะแสอยู่ด้วยขอบคุณครับ
เบาะแส
อ๋ออันที่จริงในกล่องนี้มันจะมีแถม วิธีการเล่นเนาะ
อืมอืม
กับ
โทเค็นที่สนันพูดไป
ตัวโทเค็นมาอีก
เออ
ใช่ซึ่งผมลืมเอามาผมขอโทษด้วย
แต่จริงๆถ้าเกิดซื้อไปเนี่ยคนที่ใส่ sleeve ก็คือตรงเนี้ยแค่ใส่ sleeve มันก็เต็มกล่องแล้วก็คือใส่โทเค็นไม่ได้คือต้องแยกออกไปกล่องหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อ๋อแล้วก็อันนี้ sleeve อันนี้ผมก็ซื้อมาต่างหากด้วยเพราะว่าถ้าจริงๆมามันจะได้แค่นี้มันจะได้แค่กระดาษเลยกระดาษค่อนข้างดีนะ
ลองฉีกดูดิ
เมื่อกี้เกือบขาดแล้วนะ
ไม่กระดาษค่อนข้างดีเป็นกระดาษมันอย่างดีเลย
อ่า เฮ้ยนี่มันกระดาษ
ก็ถือว่าพื้นฐานแต่ว่าถ้าเป็นบอร์ดเกมปกติที่เราเล่นอ่ะมันจะเป็นเหมือนเส้น
อืม
สากๆเลยเอออัน
ตาข่าย มัน
อืม
นั้นคือแบบแข็งแรง
จะหนาหน่อย
ใช่ซึ่ง
ไม่ต้องใส่สลีปยังได้นั่นนะแต่ว่า
ใช่ซึ่งอันเนี้ยสงวนราคาในราคาสี่ใบแดง
ประมาณนั้น
ไม่แพงมาก
ประมาณนั้นแล้วกัน
สี่ใบแดงมีทอนก็คือเหมาะสำหรับการเล่นแบบว่า <coughs> แบบเนี้ยเรามีกันแค่3 คนแล้วแบบไม่มีอะไรทำมาอยากเล่นก็ควักออกมาเล่นได้
ประมาณนี้หรืออยากจะอาสาเล่นสักเกมไหมหรือไง
ลองดูไหมสักเรื่อง
โอเคเอาไล่ทีสอนเลย
ลายศีรษะ
ไหนๆก็นี่มา
ไร้สีโตะ
ลายศีรษะเดี๋ยวนะ
ให้คุณเป็นคนดำเนินการนะ
ให้กูเลยเหรอ
เอาเกมแรกไง
ได้เลยได้เลยได้เลย
เกมแรกอ่ะ
เราจะได้รู้ไว้ว่าควรทำยัง
อ่ะ เรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่าไร้ศีรษะหรือ Headless นะครับผม นะครับ <coughs> ชายเลยเห็นไหมเห็นไหม
เห็น
โอเคชายไร้หัวคนหนึ่งครับขับรถแล่นไปตามท้องถนน ทายซิมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แค่นี้เลยเบาะแส
ใช่เบาะแสมีแค่นี้แล้วก็ให้ทุกคนทายซึ่งผมอาจจะเป็นต้องอ่านข้างหลังเพราะว่าผมจะเป็นต้องเป็นคน
โอ
งั้น
ที่รู้
เคโอเค
ผมขอถามคนแรก
ได้เลย
เอาหัวขาดใช่ไหม
ใช่
มึงก็เห็นอยู่
กูได้คะแนนไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ดิมันเห็นกันชัดๆอยู่
อ๋อ
เป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ใช่
เฮ้ย
เป็นผู้ชาย
มันขึ้นชายคนหนึ่ง
เขา
ไอ้สัตว์
ไอ้สัส
กูไม่ได้ฟังไง
เขาขับรถด้วยความเร็วใช่หรือไม่
ใช่
นี่เหมือนไม่มีประโยชน์เลยว่ะ
ใช่เดี๋ยวไม่ประโยชน์
เออ เขาใช้ความเร็ว100ขึ้นไปใช่หรือไม่
อันนี้
ว่ากูได้ถามคนอีกแยะไม่ถึง
ไม่อันนี้จะเตือนว่า
อ๋อ
อันเนี้ยมัน
เอามาควรถามได้กี่ครั้งอะ
ไม่ต้องบอกว่าถ้ามันยังแบบว่าหลุดวงโคจรอยู่ผมสามารถตบให้มันเข้ามาในนั้นได้
โอเคโอเค
เดี๋ยวให้คิวต่อกันเดี๋ยวกูถามไป
อันเนี้ยมีรถมีทั้งรถยนต์รถและรถมอเตอร์ไซค์
รถยนต์และมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่
อ๋อ
ต้องบอกว่ารถบรรทุกแล้วกันมีรถบรรทุกและรถมอเตอร์ไซค์
เฮ้ย รถบรรทุก
เป็นตาของโอมแล้วเพราะเมื่อกี้คิวตอบ
อืมรถบรรทุกเนี่ย บรรทุกสิ่งของที่แบบ มีคมไหม
ใช่1 คะแนน
โอเค
ชายคนนี้หัวขาดเพราะไอ้สิ่งแหลมคมนั้นใช่หรือไม่
ใช่1 คะแนน
อ๋อทำไมตอนแรกกูไม่ได้คะแนนวะ <laughs> โอเค
มันก็จบแล้วนะ
อันนี้ก็ต้องทายว่าอะไรที่ทำให้เขาตายด้วย
ไม่ต้องก็คือ ที่จริงอ่ะมันจบแล้วเพราะว่าได้1 คะแนนแล้วไง
อ๋อโอเค
ก็จะเฉลยเลยก็คือ
โอเค
เรื่องนี้บอกว่ารถบรรทุกนะครับที่วิ่งอยู่ข้างหน้ารถจักรยานยนต์น่ะบรรทุกแผ่นเมทัลชีทรู้จักแผ่นเมทัลชีทไหม
แผ่นโลหะเหรอ
แผ่นโลหะใหญ่ๆครับ
กูรู้แค่นี้แหละ
ทันทีนะครับที่มอไซค์อ่ะเริ่มออกแซงนะครับแผ่นโลหะแผ่นนึงก็หลุดออกมาแล้วก็เฉือนหัวคนขับมอไซค์ขาดกระเด็นเลย
โอเค ก็จบเลย
ใช่มัน
จบละ
อันนี้ก็ได้หนึ่งคะแนน
ก็จะจบตรงนี้ ใช่แล้วก็เล่นต่อ
เล่นไปจนกว่าจะใครจะได้5
โอเค
คะแนนก่อนอ๋อประมาณนี้
ใช่หรือว่าครบ3 เรื่องก่อน
ประมาณนี้
ที่จริงมันเราสามารถแบบว่าตั้งอันนี้ต่างหากด้วยว่าอ่ะให้คนหนึ่งอ่ะตั้งคำถามไม่เกิน5 ครั้งแล้วก็สั่งจบเกมเลยก็ได้
อืม
ว่าสามครั้งก็พอมั้ง
อืมอู้ถ้า3 ครั้งมันจะจบ
มันยังไม่ได้อะไรเลยนะ
ใช่มันจะไม่ได้อะไรเลยไง
อ๋อ โอเค
ประมาณนั้นครับผมก็เนี่ยก็เป็นและใบเนี้ย <laughs> ก็จะเล่นไม่ได้ตลอดกาลเพราะเราเล่นไปแล้ว
ได้ไปหาคู่มือแล้วเล่นใหม่นะครับ
ใช่
อีกสักใบไหม
ครับผม
โอเค
อีกสักใบเหรอ
เอาไม่ใช่คุณกำลังจะสรุปเลย
อันนี้น่าสงสัยอันนี้น่าสงสัย
น่าสงสัยใช่ไหม
อันนี้แยกไป
โอเค
นะ
อ่ะอันนี้คือการฆาตกรรมที่มองไม่เห็นนะครับผม อ่ะ
ขอเบาะแสครับ
ขออ่านก่อนนะแม้ทุกคนจะจ้อง <coughs> แม้ทุกคนจะจดจ้องอยู่กับฆาตกรรมตรงหน้าแต่การสังหารครั้งนี้กลับเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นแม้แต่คนเดียวทายซิมันเกิดอะไรขึ้น
ทุกคนกำลังมองท้องฟ้าอยู่หรือเปล่า
อ่ะ ถามไหม
เป็นคำถาม
ไม่
ในนั้นมีฆาตกรอยู่ใช่หรือไม่
ไม่
ไม่มีฆาตกร
ระหว่างที่เกิดการฆาตกรรมเนี่ยมีเหตุการณ์อื่นเกิดขึ้นด้วยหรือเปล่า
ใช่ได้คะแนนด้วย
อ่ะอยู่
ฆาตกรรมเกิดขึ้นตอนกลางคืนใช่หรือไม่
คำถามนี้กำกวมเกินไปมันตอบใช่หรือไม่ไม่ได้
อ่ะ อ่ะงั้นโอมขอถาม
โอเค
โอเค
ไอการฆาตกรรมเนี่ยมันอยู่ใน คอนเสิร์ตหรือเปล่าหรือแบบอีเวนต์ใหญ่ๆน่าสนใจ
อยู่ในอีเวนต์ใหญ่ๆใช่ไหมใช่
อ่า ไอ้สัตว์
ได้คะแนนด้วยโอมาถูกทางอะ
ได้คะแนนจาก
สละเลยให้ถามก่อน
ให้โอมถาม
โอมามันเป็นการฆาตกรรมที่ไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ้าว
ในเรื่องเนี่ย เป็นเกี่ยวกับการแสดงละครใช่หรือไม่
ใช่ เกี่ยวกับละคร
ละครเวที แล้วคิวได้แต้มใช่ไหม
ได้เพราะว่าคำถามนี้มีประโยชน์
ที่คนมองไม่เห็นเพราะ
อืม
ขอดูอีกรอบหนึ่ง
<laughs>
มันเป็นการฆาตกรรมในฉากละครฉากหนึ่ง คนเลยไม่ทัน <laughs> มันก็ต้องสังเกตดิ
ฉากละครใช่ไหม
อยู่ในฉากก็คือแบบเป็นฉากละครที่แบบมีการฆ่ากันในละครนะแต่ว่ามีมันฆ่าจริง
ใช่ ใช่ มันไม่เชิงอ่ะไม่เชิง
ๆไม่เชิง โอเคได้เลยไหม
อ่ะเฉลยนะครับก็คือผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแทงสามีของเธอจนตายในรถในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ฆาตกรที่กำลังถ่ายอะไรวะขออนุญาตมองไม่เห็น ในช่วงเวลาเดียวกับฉากการฆาตกรรมที่กำลังฉายอยู่บนโรงภาพยนตร์แบบเอารถเข้าไปชม ก็คือหนังอ่ะกำลัง โชว์ไอ้หนังกำลังฉายตอนที่ฆาตกรรมอ่ะ
กำลังนี่อยู่เออ
กำลังฆาตกรรมอยู่แต่ว่าก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะฆ่าสามีตัวเองอยู่ในรถ
เออ
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรห่างไกล
ก็คงจะมองเห็นอยู่แหละ
โคตรห่างไกล
มันอยู่ในที่
ใช่ใช่
private เลย
ใช่มันค่อนข้างที่จะเราต้องมองนอกกรอบ
แต่รูปไอ้เหี้ยรูปแม่งบอกในรถแต่ไอ้เหี้ยที่แม่งนั่งกันอ๋อสี่คนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่มันต้องมองแบบ
กูดูจะรู้ไหมเนี่ย
ใช่มันต้องมองแบบนอกกรอบหน่อยอ่ะ
กูนึกว่าละครเวทีอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
รูปไม่ไปเกี่ยวอะไรสัตว์อ่ะก็
เออ
อ่า
วิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะ
ใช่
เออ
ครับผมส่วนใครสนใจฮะก็ไปตามได้ที่
ใช่ใช่
Black Story นะครับผม
เรื่องสยองสองบรรทัด
ครับ
อืม
อ่ะ เป็นภาคปฐมบทเนาะก็ไปตามได้ครับ
ใช่ ใช่แล้วก็อีก2ภาคเดี๋ยวให้พี่คิวเอารูป insert มาใส่
ใครที่ดูคลิปเราจนจบก็มึงทิ้ง2ใบแรกไปได้เลย
โอเค
มันก็เหลือ 48 เรื่องแล้ว
<laughs> ก็ใช่เออว่ะว่าเลย
เออว่ะ
เออเราก็ไม่ทันได้คิดว่าเอ้ยเราเล่นๆไปเนี่ยเออเราทำให้คนดูเนี่ยไม่ได้เล่นสองเรื่องเลยนะเว้ย
เออมึงก็อยากเล่นไงไอ้เหี้ย
เอาไป
เออ
ก็กูไปก็ไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวไปตัดเอาแค่เรื่องเดียวพอ
โอเคโอเคโอเค
โดนเปิดไปแล้ว2 เรื่อง
โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวนะครับ The Black Story เรื่องสยอง2บรรทัด
ครับผม
นะครับผมบอร์ดเกมที่ดีเลยแหละนะก็เล่นสนุกได้นะครับผม
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผม